Abilista Tamiya นะครับ น่าจะภาษาอิตาลีแปลว่าผู้มีความสามารถและสีขาวโครง MA Chassis นะครับ สวยจังเลยมอเตอร์กลางนะครับนี่ body สีขาวนะครับนี่โครง MA Chassis ชุด part นะครับ ประกอบโครง ล้อขาวล้อกลาง มอเตอร์แล้วก็อะไร คู่มือ ติดสติกเกอร์แล้วก็ประกอบนะครับว้าวสติกเกอร์เท่จังเลย โอเคเดี๋ยวเรามาตัดแล้วก็ประกอบกัน
ไอ้ลาวา
มาติดสติกเกอร์กัน หมายเลขหนึ่ง ยากไหมเนี่ย นี่น่าจะใช่ ไปต่อ ชิ้นสุดท้าย
グッド。